รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
วันที่ สิบสาม มีนาคมของทุกปีคือวันช้างไทย เป็นวันที่รัฐบาลไทยได้ประกาศลงในราชกิจจานุเบกษามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด สิบสี่ ปีของวันช้างไทยที่คนไทยยกย่องให้เกียรติต่อช้างว่าเป็นสัตว์สำคัญ และถือว่าช้างเป็นสัตว์ประจำชาติ เป็นสัตว์สัญลักษณ์ที่คณะอนุกรรมการประสานงานการอนุรักษ์ช้าง และคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติเห็นตรงกันว่าการสถาปนาให้มีวันช้างไทยขึ้น จะช่วยให้คนในชาติหันมาสนใจหวงแหนช้างในประเทศ และให้ความร่วมมือต่อการอนุรักษ์ช้างมากยิ่งขึ้น ช้างเป็นสัตว์ป่าที่มีความใกล้ชิดกับคนในสังคม เมื่อเกิดอันตรายที่มีต่อช้าง ไม่ว่าช้างเลี้ยงหรือช้างป่า คนทั่วไปจะให้ความสำคัญ ดังจะเห็นได้จากเมื่อพบว่ามีการล่าช้างป่าเกิดขึ้น หรือมีการตายของช้างป่าเกิดขึ้นในพื้นที่ป่าแห่งใดๆก็ตาม ข่าวการสูญเสียช้างจะเป็นข่าวสำคัญ เป็นที่สนใจของสื่อมวลชนทุกสาขา คดีล่าสัตว์ป่าจึงกลายเป็นคดีอาญา เป็นคดีความมีการสืบสวนเสาะหาผู้กระทำผิดมาลงโทษอย่างจริงจัง และทำให้ผู้ล่าถูกคนในสังคมร่วมประณามต่อการกระทำนั้น แต่ในทางวิชาการของการอนุรักษ์สัตว์ป่าแล้ว ช้างถือเป็นสัตว์ป่าที่ถูกนำมาใช้เพื่อการรณรงค์มากที่สุด เนื่องจากช้างถูกจัดให้เป็นสัตว์ที่เป็นเสาหลักในระบบนิเวศ เป็นสัตว์ที่สัตว์อื่นๆได้พึ่งพิง และด้วยเหตุนี้เอง ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์แห่งใด หากพบว่ามีช้างอยู่อาศัย พื้นที่ป่านั้นจะถูกยกระดับให้มีความสำคัญ ทั้งในระดับสากลและในระดับประเทศไปด้วยเสมอ ช้างป่าที่พบบนโลกมีอยู่สองชนิด คือช้างแอฟริกาและช้างเอเชีย ในทวีปแอฟริกามีเพียง สามสิบเจ็ด ประเทศที่เป็นถิ่นอาศัยของช้าง ส่วนในทวีปเอเชียมีเพียง สิบเอ็ด ประเทศเท่านั้นที่ยังพบช้างป่า ในผืนป่าที่เปิดให้เป็นเขตท่องเที่ยวหลายแห่งทั่วโลก นักท่องเที่ยวสามารถเดินป่าเพื่อไปดูช้างป่าได้ ภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ ถ่ายทำที่ป่าแถบตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะบอร์เนียว ประเทศอินโดนีเซีย กล้องวิดีโอจากช่างภาพสมัครเล่น เป็นภาพที่แสดงให้เห็นว่า นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้ได้เดินทางเข้าป่า และได้มีโอกาสพบช้างแคระโดยบังเอิญ จากนั้นไกด์ท้องถิ่นถูกขอร้องให้ตามช้างไป เพื่อจะได้ถ่ายภาพช้างแคระใกล้ๆ การติดตามถ่ายภาพช้างป่าแม่ลูก อาจดูเป็นเรื่องสนุกและน่าตื่นเต้น สำหรับคนเมืองที่เพิ่งออกไปหาประสบการณ์จากป่า แต่ในเสี้ยววินาทีมันอาจจะเป็นเรื่องน่าตกใจยิ่งกว่า เพราะความไม่เข้าใจในพฤติกรรมสัตว์ โดยเฉพาะกับสัตว์ป่าที่มีลูกอ่อนติดตามอยู่ด้วย ช้างป่าไม่ว่าตัวเล็กหรือตัวใหญ่ พวกมันจะเป็นสัตว์ป่าอยู่ดี สัตว์ป่ามีสัญชาตญาณ มีความระแวงภัย เมื่อสัตว์คิดว่าตกอยู่ในอันตราย พวกมันจะแสดงอาการดุร้ายด้วยท่าทีก้าวร้าว เพื่อเตือนให้รู้ว่ากำลังล้ำเส้นความปลอดภัยแล้ว การไล่ล่าเพื่อติดตามถ่ายภาพสัตว์ที่กำลังจนตรอก จะเร่งให้สัตว์ตื่นกลัวและหันมาต่อสู้เพื่อป้องกันเขตแดน นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้โชคดีที่แม่ลูกช้างแคระแห่งป่าบอร์เนียวคู่นี้ วิ่งเตลิดหนีเข้าป่าไปก่อนที่พวกมันจะคิดว่าจนตรอกจนต้องหันกลับมาสู้
Goyang kayu mengamuk sudah itu dia.
ทริปใหม่จากรายการส่องโลก สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ เราขอนำท่านผู้ชมไปดูภัยคุกคามของคนและช้าง เรื่องที่เป็นอุทาหรณ์ของคนเลี้ยงช้างก่อนถึงวันช้างไทย ที่จะมีการจัดกิจกรรมการแสดงต่างๆของช้างไทย ตามแหล่งท่องเที่ยวและปางช้างต่างๆทั่วประเทศ สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาท่านผู้ชมเรียนรู้พฤติกรรมสัตว์ป่าที่เป็นบทเรียนจากช้าง ในโอกาสครบรอบ สิบสี่ ปีการสถาปนาวันช้างไทย สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด รถยนต์กระบะโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้ ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนและช้างป่าเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขที่จุดเริ่มต้นของปัญหา ไม่ใช่ไปแก้ที่ปลายทาง ปัญหาคือ ป่าที่ช้างอาศัยไม่มีอาหารให้ช้างได้หากินเพียงพอ คนที่อาศัยอยู่ตามทุ่งไร่ขอบป่า จึงมองว่าช้างป่าเป็นภัยคุกคาม เป็นสัตว์ป่าที่หลุดมาจากที่ควรอยู่ของพวกมัน แล้วออกมาทำลายพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้าน การผลักไสไล่ช้างกลับเข้าป่าในความจริงที่ปรากฏ มักพบเสมอว่าเพียงไม่นานช้างก็ออกมาจากป่าเหมือนเดิม บางครั้งก็ออกมาเดินอยู่ตามถนนเพื่อฉกฉวยอาหารที่บรรทุกอยู่บนรถ ช้างเป็นสัตว์ฉลาดมีการเรียนรู้ การไล่ช้างกลับเข้าป่าได้นั้น ต้องสรรหาความสมบูรณ์ทางอาหารให้ช้างได้หากินเพียงพอทุกฤดูกาล ประเทศไทยมีงานวิจัยเรื่องช้างอยู่หลายกรณี องค์ความรู้ทางวิชาการเกี่ยวกับพื้นที่เหมาะสมที่จะเป็นแหล่งอาศัยของช้างป่าในประเทศไทยนั้น ถ้าคิดเป็นตารางกิโลเมตร ในหนึ่งตารางกิโลเมตรจะสามารถรองรับช้างได้เพียง ศูนย์จุดหนึ่งเก้า ตัว แต่ในผืนป่าที่เหลืออยู่ในปัจจุบัน ส่วนใหญ่เป็นป่าเขา มีภูมิประเทศลาดชัน ซึ่งพฤติกรรมหากินของช้างป่า ช้างเป็นสัตว์ที่เดินหากินบนที่ราบ ทางเดินหากินของช้างป่า พวกมันจะหลีกเลี่ยงพื้นที่สูงชัน งานวิจัยยังพบว่าถ้าพื้นที่นั้นมีความลาดชันเกินกว่า สี่สิบห้า องศา ช้างที่อาศัยอยู่ในที่ลาดชันจะต้องใช้พลังงานในการเดินทางมากกว่าช้างบนที่ราบถึง ยี่สิบห้า เท่า การใช้พลังไปมากทำให้มันต้องการอาหารเพิ่มพลังมากยิ่งขึ้นไปด้วย ความขัดแย้งระหว่างคนและช้างป่าเป็นปัญหาระดับสากล ที่เกิดขึ้นใน สี่สิบแปด ประเทศที่มีช้างอาศัย ทุกปีจะมีการจัดประชุมระหว่างประเทศเพื่อหามาตรการเหมาะสมในการอนุรักษ์ช้างของตนเอง ปัญหาของช้างป่าแอฟริกาคือความแออัดของประชากรช้างที่มีมากจนเกินกว่าพื้นที่จะรองรับ ในอดีตคนพื้นเมืองแอฟริกาจึงล่าช้างเพื่อนำไปเป็นอาหาร ภาพยนตร์ที่ถ่ายทำไว้ในอดีตแสดงถึงวิธีการล่าช้างของคนพื้นเมือง แต่ในบางประเทศกลับมีมาตรการลดจำนวนช้างด้วยการออกใบอนุญาตล่าช้างเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมกิจกรรมล่าสัตว์ใหญ่ โดยเฉลี่ยไม่เกินปีละ หนึ่งพัน ตัว นักสิทธิสัตว์ต่อต้านการฆ่าช้างในทวีปแอฟริกา แต่ชนพื้นเมืองในแอฟริกาก็ประสบปัญหาความอดอยาก ผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านจึงมีความจำเป็นมากกว่าชีวิตช้าง ปัจจุบันหลายประเทศในแอฟริกา จึงหันมาแก้ปัญหาความแออัดของช้าง โดยเปลี่ยนจากการฆ่าทิ้งมาใช้วิธีที่สิ้นเปลือง ด้วยการย้ายช้างทั้งโขลงออกไปอยู่ในป่าที่สมบูรณ์ การขนย้ายช้างป่าทั้งโขลงในประเทศเคนยา เป็นการแก้ปัญหาที่เปลืองค่าใช้จ่าย การย้ายช้างป่าแห่งหนึ่งไปสู่พื้นที่ที่ห่างไกล ยังเป็นทางเลือกที่ดูจะมีเมตตาธรรม แทนการฆ่ายกโขลงเช่นเมื่อในอดีต ช้างแอฟริกาเป็นสัตว์ป่าในกลุ่ม Big Five เป็นจุดขายของการท่องเที่ยว จึงเป็นที่หมายของนักท่องเที่ยวทั่วโลกที่ต้องการมาดูสัตว์ป่าสำคัญของแอฟริกา การเที่ยวป่านั่งรถไปส่องสัตว์ ควรเดินทางไปกับไกด์ที่ชำนาญเท่านั้น การท่องป่าซาฟารีเป็นกิจกรรมท่องเที่ยวที่นำรายได้มาสู่ทวีปนี้มากที่สุด แต่การนั่งรถไปส่องสัตว์ บางครั้งก็อาจพบว่า สัตว์ป่าได้เข้ามายืนอยู่ใกล้คนเกินไป เส้นแบ่งระหว่างชีวิตและความตายนั้น บางครั้งต้องอาศัยความสงบนิ่งเพื่อให้สัตว์ป่าเป็นฝ่ายตัดสิน
Nirriwua sii ninye oinooti ninye metasii tormusalaba maisisa narikino enkisisa ayieu ororei larewaki metabaiki ninche loibono metung'ai mongo.
ช้างเป็นสัตว์ป่าที่สามารถนำมาเลี้ยงและฝึกใช้งานในกิจกรรมต่างๆโดยมนุษย์ และอาจเป็นเพราะช้างมีรูปลักษณ์ภายนอกที่เป็นเอกลักษณ์ เป็นสัตว์บกขนาดใหญ่จึงทำให้เป็นที่สนใจ การจัดงานเทศกาลสำคัญในประเทศที่มีการเลี้ยงช้าง หากผู้จัดนำช้างมาร่วมในกิจกรรมเป็นส่วนประกอบของรูปขบวน งานที่จัดขึ้นทุกครั้งจะดูยิ่งใหญ่อลังการไปด้วยเสมอ เทศกาลแห่พระเขี้ยวแก้วของประเทศศรีลังกา เป็นงานสำคัญของพุทธศาสนิกชน แต่มีคนจากพุทธศาสนาเดินทางมาศรีลังกาเพื่อเฝ้าชมขบวนแห่ที่มีการนำช้างมาร่วมขบวนมากที่สุด ราชา คือช้างสำคัญที่เคยถูกใช้อัญเชิญพระเขี้ยวแก้วในขบวนแห่ที่เมืองแคนดี้ ต่อมามันได้ตกมันอาละวาด ทำให้ผู้มาร่วมงานนี้เสียชีวิตหลายสิบคน หลังจากตำรวจประจำเมืองแคนดี้ได้ยิงเจ้าราชาตายแล้ว ศพของเจ้าราชาจึงถูกนำไปสตาฟ และเก็บรักษาอยู่ในห้องปรับอุณหภูมิ เพื่อเตือนให้ระลึกถึงเหตุการณ์ดีๆในอดีต แต่สิ่งที่หลายคนไม่เคยลืมคือ วันที่ราชาเชือกนี้ตกมัน ราชาอาจเป็นตัวอย่างที่น่าสนใจของช้างตกมัน เนื่องจากราชาเป็นช้างสำคัญ ที่ใช้งานแต่เฉพาะงานเทศกาลอัญเชิญพระเขี้ยวแก้วของเทศกาลใหญ่ของเมืองแคนดี้เท่านั้น แต่สาเหตุที่เจ้าราชาตกมันนั้นเล่ากันว่า เป็นเพราะควานประจำตัวช้างดูแลเจ้าราชาดีเกินไป ผลจากการเลี้ยงดูในที่กักขังมาตลอดส่วนหนึ่งเพื่อเป็นการป้องกันมิให้ใครมาลักลอบตัดงาช้าง ราชาเป็นช้างเลี้ยงที่มีงายาวเป็นสง่า มันจึงถูกเลี้ยงดูให้กินอิ่มโดยไม่ใช้งานอื่น เมื่อนำช้างที่ได้เลี้ยงดูอย่างสมบูรณ์มาร่วมในขบวน หากช่วงเวลานั้นเป็นเวลาที่ร่างกายช้างแข็งแรง ความสมบูรณ์ในตัวช้างอาจมีผลต่อร่างกาย ทำให้ช้างใหญ่เกิดอาการตกมัน ภาพช้างตกมันที่เห็นอยู่นี้ถ่ายทำโดยนักท่องเที่ยว ที่ทางรายการไม่สามารถนำมาออกอากาศได้ทั้งหมด เนื่องจากมีภาพความรุนแรงในเหตุการณ์ซึ่งเกิดขึ้นยาวนานร่วมหนึ่งชั่วโมง ช้างตกมันเชือกนี้เกิดขึ้นระหว่างที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากกำลังรอชมขบวนแห่ในพิธีสำคัญณสถานที่แห่งหนึ่ง เมื่อช้างเริ่มแสดงอาการตกมัน ช้างจะสะบัดตัวไปมา ขณะที่ร่างกายของช้างจะปล่อยสารคัดหลั่งจากรูท่อใต้ผิวหนังซึ่งเรียกว่าท่อเทมพอรัน สารคัดหลั่งที่มองดูคล้ายน้ำมันดินแฉะๆมีชื่อเรียกทางเคมีว่าสารเทมพอริน สารนี้ประกอบไปด้วยโปรตีนและสารอื่นๆอีกหลายชนิด มีกลิ่นที่สามารถสะกดพฤติกรรมช้างตัวอื่นๆได้ ความก้าวร้าวของช้างตกมัน เป็นภาพที่ช้างแสดงอาการคุ้มคลั่งควบคุมตัวเองไม่ได้ ช้างจะดุร้ายและพยายามเข้าหาคนอยู่ตลอดเวลา สัตวแพทย์เชื่อว่าเมื่อสารคัดหลั่งบางส่วนไหลย้อยเข้าสู่ปากช้าง จะยิ่งทำให้ช้างมีอาการคุ้มคลั่งมากยิ่งขึ้น แต่อีกสาเหตุหนึ่งอาจเกี่ยวข้องกับอาการปวดบวมของต่อมเทมพอรัลบริเวณใต้แนวตา เมื่อต่อมนี้บวมจะไปกดทับประสาทตาช้าง ทำให้ช้างมีความเจ็บปวดแบบเฉียบพลัน ไม่ต่างไปจากอาการปวดฝีบริเวณโคนงาช้าง ความเจ็บปวดนี้ทำให้ช้างตกมันส่วนมากพยายามลดความเจ็บปวดด้วยการแทงงาลงไปในดินเพื่อทำให้อาการปวดใต้ขมับเป็นการบรรเทาอาการ อันตรายจากช้างที่เป็นสัตว์บกขนาดใหญ่ ไม่ว่าช้างนั้นจะเป็นสัตว์ป่าหรือช้างเลี้ยงทั่วไป ล้วนเกิดขึ้นจากพฤติกรรมสัตว์ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติทั้งสิ้น เมื่อมนุษย์เราจำเป็นต้องอยู่ร่วมกับช้าง เราควรเข้าใจช้างให้มากกว่าสัตว์เลี้ยงหรือสัตว์ป่าทั่วๆไป ก่อนจบรายการนี้ สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ ขอปิดท้ายรายการด้วยบทเพลงที่ศิลปินเพลงชาวต่างประเทศตั้งใจแต่งขึ้นเพื่อช้างไทยโดยเฉพาะ ซึ่งทางรายการได้นำมาเสนอเพื่อ วันช้างไทย สิบสาม มีนาคมที่กำลังเวียนมาถึง
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลอง ของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน